大家好欢迎来到 Anne's Channel วันนี้นะคะเพื่อนๆ แอนจะมาพูดถึงสำนวนหนึ่งในภาษาจีน ที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะได้ยินบ่อยในซีรีส์หรือว่าในชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือสำนวนที่ว่า莫名其妙莫名其妙สำนวนนี้นะคะจะแปลว่าเหมือนแปลกหรือว่าอะไรที่หาเหตุผลไม่ได้นะคะ และอีกในความหมายหนึ่งเนี่ยก็อาจจะหมายถึงแบบงี่เง่าหรือว่าแบบงงๆอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าใจวิธีการใช้มากขึ้นค่ะ
我什么时候对你态度不好了？莫名其妙。
我什么时候对你态度不好了？莫名其妙ก็จะแปลว่าเมื่อไหร่ที่ฉันเนี่ยไปมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อเธอ ฉันงงนะ หรือว่าอาจจะหมายความว่างี่เง่าก็ได้นั่นเองค่ะ
所以我看你说过一句话，重复过几次，你就说莫名其妙的红了。
และในประโยคนี้นะคะก็จะหมายความว่าแปลกจังหรือว่าแบบอะไรที่หาเหตุผลไม่ได้นะคะ ก็คือ你就说莫名其妙的红了ก็คือเธอพูดว่าอยู่ดีๆเธอก็ become popular ก็คือมีชื่อเสียงขึ้นมาแบบงงๆแปลกๆนั่นเองค่ะ อีกประโยคนึงนะคะ莫名其妙的爱上你莫名其妙的爱上你ก็จะแปลว่าหลงรักเธอโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ ในประโยคนี้นะคะ莫名其妙ก็จะหมายถึงว่าแบบหลงรักแบบไม่มีเหตุผลอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าเวลาที่มีเพื่อนหรือว่ามีใครเนี่ยมาเล่าอะไรให้เราฟังใช่ไหมคะ แล้วเรารู้สึกว่ามันฟังดูแปลกๆ หรือว่าเราไม่ค่อยเชื่อหรือว่าอ๋อมันเป็นความจริงหรือเปล่าแบบเหมือนสงสัยอะเราก็อาจจะพูดกับเพื่อนเราหรือคนที่เล่าสิ่งนั้นให้เราฟังนะคะว่า不会吧太莫名其妙了不会吧太莫名其妙了ก็จะหมายความว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าเป็นไปได้หรือเปล่ามันดูแปลกๆนะแบบแปลกมากเลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ他一声不吭就走了真叫人莫名其妙他一声不吭就走了真叫人莫名其妙ในประโยคนี้นะคะ ก็จะหมายความว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆก็ไปแบบไม่ลาเลยแปลกจังอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ก็จะคล้ายๆกับเวลาที่คนไทยเราพูดกันนะคะ ก็คือแบบเฮ้ยอะไรอะแบบอยู่ดีๆก็ไปเลยแบบเหมือนงงๆอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราจะใช้ได้ในเกือบทุกสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกแปลกจัง หรือรู้สึกแบบหาเหตุผลไม่ได้ หรือว่างงๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือประโยคที่ว่า真莫名其妙真莫名其妙ก็คือแบบเฮ้ยแปลกมาก หรือในภาษาอังกฤษที่เราจะพูดว่า it's really strange หรือ it's really weird นั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ สำนวนนี้莫名其妙莫名其妙ก็จะหมายความว่าแปลกหรือเป็นอะไรที่หาเหตุผลไม่ได้ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ในภาษาพูดเนี่ยก็อาจจะเหมือนแบบประมาณว่าง งงๆ หรือว่างี่เง่า หรือว่าแบบอะไรก็ไม่รู้ประมาณนั้นนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไปอ่านตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เข้าใจการใช้สำนวนนี้มากขึ้นนะคะ ก็เข้าไปอ่านได้ใน Anne's Channel Blog ค่ะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ แอนก็จะเขียนตัวอย่างให้เพื่อนๆได้อ่านกันด้วยค่ะ สุดท้ายเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เสียชื่อเจียน บาย.